สวัสดีครับ ขอร่วมอนุโมทนาบุญ กับวัดป่าดอนภู่ ได้ถวายหลวงพ่อทันใจเป็นธรณีสงฆ์ให้พระสงฆ์ได้รับรู้ และได้รับเข้าเป็นอยู่ที่วัด ณ วัดป่าดอนภู่ ใกล้กับกุฏิหลวงตาบุญกองสันติกโล สาธุ สาธุ ขอให้บุญกุศลจงถึงทุกผู้ทุกนามเถิด ร่วมสร้างร่วมถวายกัน สาธุ สาธุ อนุโมทนากันด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ที่มาร่วมงาน และร่วมถวายสร้างกัน สร้างพระในวันนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ในวันหน้า ทันใจ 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 สำเร็จ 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 ทุกคนเถิด สาธุ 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 ถึงทุกคนทุกผู้ทุกนามเถิด อนุโมทนา สาธุ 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 ถูกใจอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับ